สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็จะมาทำอาหารนะครับ ก็แบบสไตล์สบายนี่นะฮะก็เป็นข้าวผัดนะครับ เป็นข้าวผัดหมู แล้วก็หมูสับนะฮะ กับไก่นะฮะมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มีสิ่งที่ต้องเตรียมนะฮะคือมีข้าว นะครับข้าวก็คือเป็นข้าวที่แช่เย็นมานะครับ อันนี้ปริมาณมากน้อยกับของก็กะกันเองนะฮะ ต่อมานะครับก็คือเป็นนี่ครับ หัวหอมครับ แต่ผมใช้หัวหอมแดงนะฮะจริงๆจะเป็นหัวหอมแดงหรือหัวหอมอันนี้ได้หมดนะฮะอันนี้แล้วแต่ตามความชอบ แล้วก็มีไข่นะครับ ซึ่งผมจะทำเป็นไข่ดาว2ใบ แล้วก็ไข่อยู่ในข้าว2ใบนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ที่ใช้เครื่องปรุงนะมีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนเป็นเพื่อความหอมนะฮะผมใช้น้ำมันงานะครับ แล้วก็มีซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็มีซอสปรุงรสต่างๆนะครับผม ก็มีเท่านี้นะฮะไม่ได้เตรียมอะไรวุ่นวายนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ ว่าจะทำยังไงนะฮะ ครับ อันนี้นะฮะก็คือการทอดไข่ดาว ใส่น้ำมันไปนะครับ ก็จะเป็นการทำเป็น จากกระทะเทฟลอนนะฮะไข่ดาว นี่นะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ได้ให้ร้อนมากนะครับ ก็จะ นี่ฮะ เพื่อที่แบบให้ไข่ออกมานะฮะเขาเรียกว่า ไม่สุกเกินไปนะครับโอเคเทน้ำมันด้วยนะเมื่อกี้โอเค ไปละ จากนี้ผมก็จะเอาน้ำมันนี้นะครับ เข้าไป การใช้ไฟผมตอนนี้คือ120นะฮะแต่พอเริ่มเดือดเขาเรียกว่าเริ่มความร้อนเริ่มเยอะเนี่ยผมก็จะ ลดอุณหภูมิลงมาเหลือ80นะครับ องศาผมก็จะเลี้ยงไปแบบนี้นะฮะ ซึ่งตอนที่ผมทำเนี่ยจะเขาเรียกว่าไงค่อยๆขยับนะฮะตัวไข่นะครับออกไปนะเพื่อไม่ให้เขา เกาะกับตัวเทฟลอนบางทีก็เกาะนะฮะก็อันนี้ก็ดูไป ซึ่งวิธีที่ผมชอบคือไข่ให้เป็นยางมะตูมนะครับ ตรงกลางไม่สุกนะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้กรอบนิดๆนะฮะเป็นไข่ขาวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะไม่ได้ให้มันไหม้มากเกินไปนะครับ นี่นะฮะ ผมทอด2ใบนะฮะทำ2จานนะฮะฝั่งนี้ยังโล่งครับ ผมใส่เลย นี่ผมก็จะดูนะฮะอันนี้ทำพร้อมกันเลย ดับเบิลไข่ดาว อันนี้ผมดูตรงนี้นะฮะ ได้แล้วครับ อันนี้ตามความชอบนะฮะกรอบมากกรอบน้อยนะฮะอันนี้ตามความชอบของท่านนะฮะ โอเคอันนี้ผมเสร็จละ ไข่ดาวนี้ใช้เบอร์0นะครับ ทีนี้ ผมก็อันนี้มานะฮะใส่เข้าไป ผมก็จะขยับนะครับ อันนี้เป็นตะหลิวไม้นะฮะ เพราะว่าเป็นเทฟลอนด้วยนะครับโอเค ใบนี้ไข่ ดาวจะเอียงไปหน่อยนะฮะ กวักไปความร้อนจะอยู่ที่80นะครับ โอเคผมก็จะดูนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยผม โอเคผมก็จะได้ใน เขาเรียกว่า ความกรอบนะฮะผมไม่ได้แบบเน้นกินกรอบมากนะครับส่วนใครกรอบมากก็ต้องเลี้ยงไฟเบานะฮะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ ผมว่านี้ได้ละไข่ดาวครับ มีข้าวผัดไข่ดาวนะครับแล้วก็ หมูสับกับ ไก่ นะครับโอเคไข่ดาวเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะฮะตรงนี้ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงว่าอันนี้ผมใช้เป็นใส่เพิ่มเติมนะฮะก็คือเป็นน้ำมันพืชนะฮะกับน้ำมัน งานะครับผมจะใส่เข้าไปนะฮะ เพิ่มเติมเข้าไป เพื่อที่จะให้ตัวน้ำมันเนี่ยหอมนะฮะ จากนั้นนะครับผมจะผัดหมูกรอบไปก่อน ผัดหมูสับนะครับ ผมยังแกะวัตถุดิบไม่เสร็จเลยฮะเดี๋ยวสักครู่ โอเค เรียบร้อยฮะอันนี้หมูสับนะครับปริมาณก็คือ แล้วแต่ท่านนะฮะอันนี้ ผมใส่ประมาณครึ่งถุง อันนี้ก็อยู่ประมาณสัก2 ขีดครับ2 ขีดครึ่งประมาณนี้นะฮะ ผมใส่ลงไป นี่ผมก็จะผัดนะครับ เพื่อพอให้สุกแล้วผมก็นำขึ้นมาก่อนนะฮะ โอเค โอเคครับ จากนั้นใส่ไข่ไปด้วยเลย เพราะว่า ผมว่า หมูสับบางที ทำไปแล้วจะแบบไม่ค่อยเห็น อะไรนะฮะ เห็นคือไม่ค่อยเห็นว่าข้างในมีอะไร ผมก็เลยเพิ่มไก่เข้าไปนะครับ นี่ฮะ แบบสบายสบายนะฮะ ตามใจฉันนะฮะ เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะครับ อาจจะเป็นไก่หรือเป็นไส้กรอกเป็นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะผัดออกมาแล้วผมเก็บเอาไว้ก่อน โอเค ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เรียกว่าไงใครอยากจะปรุงรสนะฮะให้มี รสชาตินะครับของตัวเนื้อสัตว์นะฮะเพิ่มเติมนะฮะ สามารถใส่เข้าไปได้เลย อันนี้ผมเป็นซอสปรุงรสนะครับ ผมก็จะใส่ไป อันนี้ก็ให้เน้นรสกลางๆไว้ก่อนนะครับ อย่าใส่เยอะเกินไปนะฮะ อันนี้ นี่ผมจะเพิ่มไฟนิดนึง โอเค ซึ่งตรงนี้ดูแล้วแบบส่วนของเนื้อหมูนะฮะสุกแล้วอันนี้ไก่จะแบบชิ้นใหญ่ซึ่งจริงๆคือผมต้องผัดไก่ก่อนนั่นเองนะฮะ นี้มันชิ้นใหญ่ไปหน่อยอันนี้ผมจะผัดไปสักระยะหนึ่งก่อน โอเค นะครับ ก็ไก่ตอนนี้ฮะเริ่มสุกเต็มที่แล้วนะครับ ทีนี้ นะครับ ก็จะนี้จะมี ไก่เนี่ยก็จะมีความหอมของน้ำมันงานะครับ แล้วก็ความหอมของเครื่องเทศนะครับเยอะเลย นะฮะ ทีนี้นะครับ ผมจะดับนะฮะ ผมจะอันนี้ เอามาไว้ก่อนเลยนะฮะเป็น ไว้ใส่ตอนท้าย ทีนี้ผมทำอะไรต่อครับ ผมก็จะทำการผัดข้าวครับ ครับต่อมานะฮะผมก็จะผัดข้าวนะครับ ซึ่งการผัดข้าวของผมเนี่ยก็ผมจะใส่ไม่ต้องล้างกระทะเพราะรวมกันเลยฮะผมเอาแบบง่ายๆนะฮะ เวลาเพื่อนๆทุกคนไปทำก็ง่ายๆไม่ต้องล้าง ทีนี้ ผมนะครับก็จะทำการนะฮะเขาเรียกว่า อันนี้กระทะเนี่ยผมจะใส่หัวหอมไปนิดนึงนะฮะจะเป็นหัวหอมใหญ่หรือหัวหอมอะไรก็ได้นะฮะเพื่อ ให้มีกลิ่นหอมนะฮะเพิ่มขึ้นนะครับของกับข้าวที่เราทำนะฮะตรงนี้ อันนี้ปริมาณมากน้อย แล้วแต่ท่านๆเลยนะฮะชอบแบบไหนนะครับ นี่ผมจะใส่น้ำมันเพิ่มอีกหน่อยนึงนะฮะรู้สึกน้อยไป อันนี้น้ำมันงานะฮะ จากนั้นนะครับผมจะใส่ไข่อีกสองใบฮะปริมาณมากน้อยครับดูตามความเหมาะสมของข้าวที่ท่านใช้นะฮะ ข้าวแม่ก็หลายใบนะฮะทำกันหลายคนอันนี้ทำข้าวผัดอยู่ประมาณ 3-4 จานนะฮะผมกะปริมาณข้าวก็คืออยู่ที่ ไข่2ใบนะฮะซึ่งผมก็จะทำอย่างนี้นะฮะง่ายๆครับ คนอย่างนี้ครับ ซึ่งตอนที่ผมทำข้าวผัดนะฮะ อันนี้ผมจะลดไฟหน่อยนะครับ เนี่ยผมจะให้เป็นข้าวเป็นลักษณะนี้นะไข่ จากนั้นนะครับ ผมเนี่ยจะใส่ข้าวเข้าไปเลยนะฮะในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อให้ข้าวกับไข่นะฮะเคลือบกันไปเลย นี่นะฮะ ทีนี้จังหวะผมเนี่ยผมจะดับไฟนะฮะช่วงตรงนี้ เพราะเนื่องจากว่าไม่ต้องการให้ ข้าวที่เราทำเนี่ย มันจะได้แบบเรียกว่าอะไรอะกับคลุกเคล้ากับไข่ที่เราไปนะให้ได้เต็มที่นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมจะเป็นข้าวเย็นนะฮะ นี่ฮะผมจะเพิ่มข้าวไปอีกสักนิดครับ เพราะว่าทำหลายจาน นี้ผมกินสักประมาณสัก 3-4 คนนะครับ โอเค โอ้ยขอโทษครับ นี่นะฮะผมก็จะยีข้าวไปนะฮะก่อน เพื่อที่ว่าไม่งั้นมันจะไหม้นะฮะ ส่วนใครนะฮะที่นี้มาคือผมบอกนิดนึงนะฮะทำอย่างเงี้ย คือเราต้องให้กระทะร้อนเยอะๆเลยนะฮะมากๆเลย สังเกตนะฮะสีข้าวนะฮะจะเป็นอย่างนี้ ตัวเราเองก็แบบได้ยีข้าวนะฮะกับตรงนี้นะไข่ มันก็จะสีสวยมากเลยฮะตอนนี้ นี่นะฮะ เพื่อนๆลองทำดูนะฮะ ผมว่าไม่ยากครับ นี่ฮะ ทีนี้พอหลังจากตรงนี้นะครับมานะครับผมก็ จะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ผมบอกว่าปรุงรสชาติอย่าเพิ่งเยอะนะฮะก็คือตรงนี้ผมจะให้เพิ่มเป็นซอสปรุงรสเพิ่มเติมขึ้นไปนะฮะ ซึ่งจากตรงนี้พอผมเพิ่มซอสปรุงรสไปแล้วนะครับ ผมจะเปิดไฟนะฮะซึ่งผมก็จะ ใช้ไฟระดับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ผัดไปเรื่อยๆฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้าวผัดเนี่ยเรา มันจะได้ออกเขาเรียกว่า ไม่แข็งนะฮะเป็นข้าวที่นิ่มนะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับแล้วก็ ถูกแช่เย็นไว้นะฮะ นี่นะครับ เนี่ยเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆฮะกลิ่นก็จะหอมมาเรื่อยๆครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมีแนวนี้นะฮะที่ผมผัดเอาไว้ เป็นหมูไก่นะผมจะเริ่มนะฮะพอเริ่มได้เข้าที่เข้าทางเนี่ย ผมจะเริ่มเพิ่มไฟนะฮะ เนี่ยฮะสีของ ข้าวที่เราผัดนะฮะก็จะเหลืองนะฮะน่ารับประทานมากขึ้นเลยครับ แล้วก็หอมนะครับมันก็จะมีรสหอมเขาเรียกกลิ่นหอมของน้ำมันงานะครับแล้วก็กลิ่นหอมของไข่นะครับแล้วก็ของเครื่องเทศนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นนิยมแบบผัดเขาเรียกว่าข้าวผัดออกมามันจะแห้งนะฮะ จะแห้งเลย คือมันจะไม่แฉะแล้วก็มันจะไม่ได้มันมากมายนะฮะตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ใครไม่ชอบหัวหอมใหญ่หรือหัวหอมแดงนะฮะก็ไม่ต้องใส่ได้ครับก็จะเป็นข้าวผัดไข่ก็กินได้เมนูง่ายๆฮะ นี่นะครับ โอเค สังเกตนะฮะว่าตัวข้าวเนี้ยเขาเรียกว่าข้าวเต้นระบำนะฮะแต่เริ่มมีเสียงครับผมจะเริ่มเบาก่อน เพราะเดี๋ยวผมจะใส่นะฮะตรงนี้ ที่เรียบร้อยลงไปซึ่งตรงนี้สามารถ apply นะฮะกับ อาจจะเป็นกุ้งก็ได้นะครับหรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ฮะเป็นข้าวผัดทะเลแต่เพียงแต่ท่านต้องเพื่อนๆนะฮะ ต้อง ผัดให้สุกนะฮะขลุกขลิกนะครับตรงนี้แล้วก็ข้าวผัดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็นำมาคลุกเคล้านะครับ อีกสักนิดนึงก็ใช้ได้ละ เพราะเนื่องจากตัว ข้าวผัดแต่กับหมูเนี่ยสุกแล้ว ก่อนหน้านะฮะก็ นี่นะฮะเป็นเมนูง่ายๆนะฮะทำกันนะฮะช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ เอาไฟฟ้าค่อยๆผัดไปครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ความร้อนอยู่ที่ 80 องศานะฮะ อุณหภูมินะครับ ผมก็จะแบบไม่ต้องเร่งรีบมากนะครับ ค่อยๆผัดไปนะฮะ ทีนี้สำหรับใครที่ผัดแล้วแบบเขาเรียกว่าไง กลัวจะไหม้นะฮะ ก็อาจจะลดลงเหลือ 60 ก็ได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้เราก็ดูจากว่าข้าวผัดไหม้ไม่ไหม้นะฮะ กล้องสั่นนิดหน่อย โอเคครับ ครับ ก็นี้นะฮะ ก็ ผมก็ผัดมานะฮะ จนถึงเขาเรียกว่า แห้งแห้งนะฮะ กับตัวข้าวนะฮะ เนื้อข้าวที่เราผัดเนี่ย โอเคแล้วกลิ่นหอมใช้ได้นะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะฮะ ออกมาอย่างนี้เลยฮะ สีสวยๆอย่างนี้นะฮะ น่ารับประทานมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครนะฮะ มีเขาเรียกว่าเป็นผักนะฮะ แซมนะฮะ เป็นมะเขือเทศก็ได้นะครับ หรือเป็น อะไรที่ตกแต่งก็เดี๋ยวอีกทีนึงก็สามารถทำได้นะฮะ ออกมาให้สวยๆเลย นะครับ ก็เป็นว่าอันนี้ข้าวผัดเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผม ตักขึ้นจานแล้วเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอีกทีนะฮะ เดี๋ยวผมเอาใส่ถ้วยก่อน นะฮะ นี่นะฮะ ดูเลยครับ เนี่ย ครั้งสุดท้ายผมจะเร่งไฟนะฮะ เพื่อที่ว่า ดูนะฮะ ข้าวนะครับ นี่นะฮะ ดัง แต่ไม่พยายามให้ทำให้มันไหม้นะฮะ ตรงนี้ อ่ะโอเค ผมพอละ ตรงนี้นะฮะ เนี่ย ผมก็จะ โรยข้าวนะฮะ ลงไปนะครับ นี่นะฮะ เยอะๆนะฮะ บางทีต้นทุนนะฮะ ข้าวอันนี้เนี่ยประมาณกระป๋องครึ่งนะฮะ ส่วนหมูสับเนี่ย2 ขีดนะฮะ หมูสับตอนนี้ขายน่าจะโลละ100นะฮะ แล้วแต่เราเลือก ก็อ่ะผมตีว่าโลละ100 2 ขีดผมก็ประมาณ20 บาทนะครับ แล้วก็ ตัวไก่นะฮะ นิดหน่อยนะฮะ ประมาณอยู่ที่10 บาท ก็ได้เมนูนะฮะที่มี เยอะขนาดนี้กินได้4 คนเลยทีเดียวนะฮะ ต้นทุนจานนี้คือข้าวเนี่ยผมไม่รู้จะคิดยังไงผมคิดข้าว5 บาทแล้วกันนะครับ ค่าไฟสัก10 บาท แล้วก็ตัวหมูเนี่ย20เท่าไหร่ฮะ ข้าว5หมู ข้าว5หมู10ข้าว5หมู20 30ไก่10 บาทนะฮะ ก็ประมาณ40 บาทนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะสามารถกินกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะฮะตรงนี้แต่วันนี้ผมทำออกมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะฮะเผื่อเป็นไอเดียในการทำอาหารนะฮะในยุคแบบนี้นะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมแต่งหน้าเอาเรียกว่าแต่งจานอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ